ไม่เล่าดีกว่า แต่เอ๊ะเจ้าพี่
ยังไงจ๊ะ
หม่อมฉันน่ะคิดดีนะเพคะไอ้เรื่องนี้เนี่ยหม่อมฉันจะเก็บเอาไว้คนเดียวไม่ได้ยังไงทูลหัวก็ต้องรู้ให้ได้เพคะ
พี่ต้องรู้
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่ายังไง
ไม่เล่าดีกว่า
เอ้ย
โอ๊ยเจ้าพี่
จะเอา เออยังไง
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไงหม่อมฉันก็ต้องบอกเจ้าพี่นะเพคะเพราะว่าหม่อมฉันเนี่ยจะไม่ยอมให้เจ้าพี่โดนสวมเขาไปในขาด
ต้องบอก พี่ต้องโดนสวมเขาด้วย
เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยเพคะ
เรื่องใหญ่
เรื่องมันมีอยู่ว่า
ว่ายังไง
ไม่พูดแล้ว
เอา ศิวิกาเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวไม่เล่ายังไงกันแน่ชักอารมณ์เสียได้ถีบไปนู่นเลย
เอ้าเฮ้ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังไม่หายเลยเฮ้ย
เดี๋ยวโดน
อะไรลุงป๊า
เดี๋ยวโดนลุงป๊อกด้วยอีกคนหนึ่งอ่ะ
แหม
มันไส้เหมือนนอกปากเนี่ย
ไม่ต้องพูด เก็บแรงไว้เดินเถอะค่ะ เจ้าพี่
ไม่ว่าลุงป๊อกก็อีกนี่ศิวิกามันเกิดอะไรมันมีเรื่องอะไรเจ้าก็บอกพี่มา
เจ้าพี่ ตอนนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะระหว่างทางที่หม่อมฉันเนี่ยได้เดินทางมาหาเจ้าพี่หม่อมฉันได้เดินผ่านอุทยานหลวงได้ยินเสียงคนคุยกันไหมคะเจ้าพี่
เกิดเรื่องใหญ่ เสียงคนคุยกัน
เสียงเนี่ยมันคุ้นหูมากเลยเพคะ
ถูก
ด้วยความที่หม่อมฉันเนี่ยไม่อยากจะรู้สักเท่าไหร่
เจ้าก็เลยเดินหนีออกมาเหรอ
หม่อมฉันก็ขยับเข้าไปใกล้ๆอีกเพคะพอเข้าไปใช่ไหมเพคะเจ้าพี่
ยังไง
มันมีพุ่มไม้
มีพุ่มไม้
ใช่เพคะเจ้าพี่ด้วยความที่หม่อมฉันสงสัยก็เลยแหวกพุ่มไม้ออกไปดูว้ายตายตายตายแล้วบัดสีบัดเถลิงที่สุดเพคะเจ้าพี่
เจ้าเห็นอะไรเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายนั่งจับมือถือแขนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไหมคะ
ผู้หญิงผู้ชายจับมือถือแขนกัน
เจ้าพี่เพคะเจ้าพี่ต้องตั้งสติแล้วฟังเมียให้ดีนะเพคะ
เออ พี่ตั้งสติอยู่เกิดอะไรขึ้น
คนที่หม่อมฉันเห็นผู้หญิงก็คือพระพี่นางศรีสุราส่วนผู้ชายก็คือสิงหาราทั้งสองคนเป็นชู้กันเพคะ
เจ้าแน่ใจว่าเจ้าเห็นจริงๆถ้าเรื่องนี้ไม่ใช่ความจริงเจ้ากับพี่เห็นดีกันแน่
หม่อมฉันเอาหัวเป็นประกัน
ถ้าพูดจริงดังวาจาเอ้ยวาจาศิวิกาเจ้า จะลงไปดูด้วยตัวเรา
รีบไปเถอะเพคะ
ถ้าเจ้าพูดจริง
ขอบคุณนะครับรางวัลมอบกับพระเอกน้องปางของเรา
งานนี้เสร็จฉันแน่ เจ้าพี่ เร็วๆนะเพคะ
ขอลากันนิดนึงครับพี่น้อง
มาประคองเมียด้วย
ขอบคุณนะครับรางวัลนะครับมอบไปกับศิลปินทีมงานของเรา
ไป ก่อนจะมีเรื่องไปเอารางวัลก่อน
โอ้โห ทีนี้ได้รางวัลอีกทีนี้ละดัด